สบายดีสบายดีสวัสดีนะคะ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง YouTube แพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมค่ะ กราบทักทายสบายดีนะคะ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ทางต่างประเทศทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้แพรวาก็จะขออนุญาตพูดไทยว่าไทยอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ เนื่องจากว่าเนาะ เราจะมาพูดเรื่อง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันเลยค่ะ หลังจากที่แพ้ แคนาดาไป เซตแคนาดาได้ไปสามเซตนะคะ ทุกคนก็แพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วถามว่าในทีนี้ทำไมถึงแพ้ เกิดอะไรขึ้นกับสาวไทยเกิดอะไรขึ้นกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ ทุกคนก็จะมีคำถาม ต่างๆนานาเนาะที่ถามมานะคะ ว่าไทยเล่นยังไงเล่นแบบ กังวลไปหรือเปล่าเล่นแบบว่าหวาดระแวงอาการเหมือนไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่อะไรต่างๆนานานะทุกคน ก็จะมีหลายคอมเมนต์หลายความคิดเห็นเนาะหรือว่าไทยพยายามที่จะ ตบแล้วก็อยากจะให้แมตช์นี้เป็นของไทยอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะทุกคนคือพยายามจะตบแล้วก็คือให้มันเข้าล็อกก็คือได้เลยอะไรประมาณนี้คือพยายามไม่ให้ บอลอยู่กับตัวเองให้นานที่สุดอะไรประมาณนี้นะทุกคนในคอมเมนต์ที่ต่างๆนานาที่ได้ดูกันเนาะ เราก็จะบอกว่านะอันนี้ก็คือคอมเมนต์เมนต์หนึ่งก็ ก็มีความรู้สึกอยู่เหมือนกันนะในฐานะที่แพรวาเป็นคนดูเนาะก็เออก็อย่างว่าแหละทุกคนเพราะว่าอาจจะเราชนะ ในจุดจุดหนึ่งไปแล้วเราก็เลยชินกับเหตุผลนั้นที่ทำให้เราชนะ เราเลยมองไปจุดที่เราแพ้มันเป็นยังไงอย่างเช่นเนาะครั้งแรกที่เราได้ แพ้โปแลนด์ใช่ไหมทุกคนก็เพราะเหตุว่าที่เราพยายามที่จะน็อกอ่ะ พูดง่ายๆคือถ้าเปรียบเทียบกับการต่อยมวยนะ ก็เหมือนจะชกเพื่อที่จะให้คนอื่นน็อก การที่เราออกแรงเยอะเกินไปมันเลยทำให้เรา เหนื่อยง่ายอะไรประมาณนี้นะก็เลยทำให้เรา แพ้แต่อันนี้ก็คือไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็นประเด็นหลักเลยนะเพราะว่าหลักๆก็ เฉลี่ยแล้วเขาก็มีความสูงและเขาก็ คือแพรวาก็ต้องเข้าข้างทีมชาติไทยอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราเชียร์เนาะ เราเชียร์และเป็นทีมที่เราชื่นชอบเป็นทีมที่เรารักทุกคน คือยังไงเราก็ต้องมองว่าคน ทีมของเราวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เป็นคนตัวเล็ก ในสายตาของ ทุกประเทศที่มาแข่งกับไทยก็แล้วกันนะทุกคนอันนี้คือ คือมันเป็นความคิดเนาะเดี๋ยวมันก็จะมีหลายคอมเมนต์หลายความคิดเห็นว่าโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นะแล้วจะได้เข้ารอบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไม่ใช่จะ ย้ายไปจากที่อันดับที่สิบสี่ สิบสามย้ายไปอันดับที่สิบหกหรือเปล่าและจะได้เข้ารอบชิง โลกไหมแชมป์โลกไหมอะไรต่างๆนานาทุกคนก็ความคิดเห็นก็ตามมา หลายอย่างเลยอันนี้เราก็ต้องลุ้นต้องเชียร์ต่อไปนะทุกคนต่อไปทีมชาติไทยก็จะเจอกับเยอรมันเนาะแล้วก็ค่อยกับ เออเซอร์เบียหรือเปล่านะทุกคนถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนาะ ก็ยังเหลือสามทีมสุดท้ายเราก็ต้องคอยลุ้นคอยเป็นกำลังใจนะคะวันนี้อาจจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะก็ต้องเชียร์ลุ้นกันต่อไปแต่อยากจะ เออขอความเห็นใจขอความเมตตากรุณาจาก โค้ชด่วนเนาะว่าให้เรา หนักกว่านี้อีกนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าการที่เราเล่นอย่าให้เหมือนกับที่สาวๆไทยเล่นกับโปแลนด์นะทุกคนคือถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะแพ้ยับเยินเลยแต่ก็ยังไงก็ขอชื่นชมแล้วกันเพราะว่า กีฬาก็คือกีฬานะคะทุกคนมันก็ต้องมีแพ้มีชนะเนาะเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่เราคาดเดาไม่ได้นะทุกคนก็เหมือนลูกบอลลูกหนึ่งที่มันอยู่กลางสนามกลางสนามมันไปตกที่มือใครคนนั้นรับได้แล้วคนนั้นรู้จังหวะคนนั้นเป็น คนที่แบบว่าเออเล็งที่สายตาหรือว่าเล็งคาดไว้ที่แม่นยำมันก็จะไปอย่างนั้นมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะคะทุกคนก็อยากจะบอกว่าเราก็ต้อง ดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงดูแล้วเรามีใจรักใน สิ่งที่เราดูแล้วมันทำให้เรามีความสุขไม่ใช่เวลาที่จะแพ้ แล้วเราก็ต้องมาตีโฟยตีไฟโวยวายว่าเออทำไมสาวไทยเล่นไม่ดีอย่างนั้นอย่างโน้นโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้อย่าไปแข่งเลยดีไหมยอมแพ้เถอะคอมเมนต์ต่างๆนานานะทุกคน ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้ เชียร์บอลมาจากหัวใจเนาะเราไม่ได้เชียร์สาวไทยทีมชาติไทยด้วยความ จิตใจที่เราชื่นชอบจริงๆอันนั้นคือเราเชียร์เพื่อความแค่สนุกสนานเพื่อความแบบว่าชั่วครั้งชั่วคราวเนาะทุกคนอันนี้ก็คืออยากจะฝาก ไม่ใช่อยากจะอ่ะก็ต้องขอโทษขออภัยพูดผิดนะคะก็คืออยากจะพูดนิดนึงนะคะทุกคนในคอมเมนต์นี้ในความรู้สึกนี้เนาะ ก่อนอื่นก็จะบอกว่าโอเคก็ถือว่า ในเซตนี้ก็ทำดีอยู่แต่ก็ยังดีไม่มากเพราะว่าก็รู้สึกว่าสาวๆ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทุกคนก็รู้สึกว่าเขาจะเครียดก็จะกังวลกันอยู่นะคะ ก็ ยังไงก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะคะทั้งคนดูแล้วก็ทั้งคนเล่นนะคะทั้งนักกีฬาทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นอ่ะ เนาะก็ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องเจอกันอีกวันนี้เนาะทุกคนวันที่ ห้าเนาะวันที่ห้านะคะว่าเราจะเป็นยังไงก็มาให้กำลังใจมาเชียร์นะคะแต่รู้สึกว่าผิดหวังไหมบอกจริงก็ผิดหวังแล้วก็ นอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่นะเพราะว่า วันนี้ฝนตกอยู่แต่ว่า จิตใจมันไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าไม่ค่อยกระชุ่มกระชวยนะคะทุกคนเนื่องจากว่า คนที่เรารักไม่ได้ไปถึงเส้นชัยเนาะแต่ก็โอเคแหละเพราะว่ามันคือเกมนะคะ นะคะกับบางคนที่คอมเมนต์ก็หลายคอมเมนต์ที่คิดว่าแคนาดาแก้เกมได้ดีมากเลยที่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้เพราะว่า หลายคนนะทุกคนหลายประการหลายคอมเมนต์หลายความคิดเห็นก็บอกว่ายังไงไทยก็ไม่มีทางที่จะแพ้ แคนาดาแต่สุดท้ายผลมันออกมาแบบนี้คือไทยเราแพ้เนาะทุกคนก็แสดงว่าแคนาดารู้แล้วว่าเราจะเล่นยังไงก็เลยทำให้เกมออกมาแบบโคตรๆทุกคนเห็นไหมคะตอนที่แคนาดาจะเข้า อ่า ชนะเนาะคือโค้ชนี่โคตรดีใจแบบสุดๆเลยอะคือเขารู้เลยว่า โอ้โหเกมนี้คือเขาแก้มาดีแล้วเขาแบบว่า ฝึกมาดีอะคือแบบเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยเอายังไงเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเขาแล้วกันเนาะก็ขอยกให้เขาอันนี้ก็คือจบไปแล้วนะทุกคนก็ยังไงก็ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเช่นเคยนะคะไม่ว่าจะ ยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องสู้ต่อไปอาจจะ เหนื่อยมากขึ้นอาจจะหนักหน่อยนะคะสาวๆเนาะของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทุกคนนะคะก็อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะเหนื่อยมากขึ้น อีกนิดนึงนะคะก็ ขอให้สู้ๆต่อไปนะคะก็เป็นกำลังแรงใจให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหรือว่าคนไทยทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะคนลาวเนาะก็จะไปเม้นให้กำลังใจหลายคนเลยนะตอนที่ไลฟ์สดนะคะทุกคน พิมพ์ภาษาลาวด้วยไทยสู้ๆเด้อสาวไทยสู้ๆเด้อยังต่างๆนานานะทุกคนก็จะมีไปพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะกะ นี่แหละทุกคนในน้ำใจนักกีฬามัน บ่มีพรมแดนเนาะว่าจะอ่า เป็นประเภทอ่าประเทศใด อิหยังก็แล้วแต่ทุกคนคำว่านักกีฬาคำว่าน้ำใจนักกีฬาเนาะทุกคนจะบ่มีพรมแดนเลยนะทุกคนก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเด้อให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทุกๆคนทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อบ่ว่าจะเป็นทั้งทีมงานทั้งโค้ชทั้งอะไรก็แล้วแต่นะทุกคนก็ขอให้สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้จ้าในฐานะคนลาวคนหนึ่งที่ชื่นชอบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจ้าเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้อีกเช่นเคยนะคะว่าจะเป็นอะไร ว่าจะเป็นยังไงว่าจะชนะไหมหรือว่าจะแพ้ไหมอะไรต่างๆนานาก็ขอให้เราได้ชนะแล้วก็อย่าได้อยู่ นอกทีมสิบหกทีมสุดท้ายที่จะเข้าชิงชนะ แชมป์โลกเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะแต่ถ้าชอบคลิปนี้แพรวาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพรวาด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ